สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นอสมนะครับคลิปนี้มาอีกครั้งครับชี้แจงเพิ่มเติมเงินอสมวันนี้รับสองเดือนนะครับ แต่อาจจะมีบางพื้นที่รับหนึ่งเดือนเพราะอะไรดูและฟังในคลิปครับ ขณะนี้หลายจังหวัดหลายพื้นที่ทยอยได้รับไปแล้วนะครับได้รับไม่พร้อมกันนะครับ คาดว่า ช่วงเย็นประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็นจึงจะโอนครบทุกจังหวัดนะครับตอนนี้มีจังหวัดได้ไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็จังหวัดที่ยังไม่ได้ก็ยังมีเป็นเพราะระบบของ การโอนเงินของกรมบัญชีกลางเขาขัดข้องนะครับ ทีนี้ กรมบัญชีกลางเขาชี้แจงว่าได้สองเดือน สองพัน นะครับ ส่วนในกรณีที่พื้นที่ใดได้ หนึ่งพัน อาจเป็นเพราะเจ้าหน้าที่ไม่ได้กดตกเบิกให้ท่านนะครับ ฉะนั้นเมื่อสิ้นเดือนมีนานี้เจ้าหน้าที่จะต้องกดของเดือนมีนาหนึ่งเดือนแล้วก็กดตกเบิกย้อนหลังให้อีกหนึ่งเดือนท่านจึงจะได้สองเดือนในเดือนเมษายนนะครับ ใครที่ได้ หนึ่งพัน นะครับ หรือใครที่ได้ หนึ่งพัน ไปก่อนมันจะมีอีกกรณีหนึ่ง นะครับต้องเช็คอีก บางคนไปกดมาแล้วได้ หนึ่งพัน ไปก่อนแต่ช่วงเย็นๆลองไปกดอีกครั้งมันจะเข้าอีก หนึ่งพัน รวมเป็น สองพัน แบบนี้นะครับอตอนนี้กรมบัญชีกลางเขาแจ้งว่าเป็นเพราะระบบเป็นแบบนั้นนะครับ ใครจะได้ สองพัน หรือได้ หนึ่งพัน ก็รอลุ้นจนถึงเย็นๆนั่นแหละครับ เมื่อจนถึงเย็นเสร็จแล้วประมาณ ห้าหกโมงเย็นแล้วถ้าได้แค่ หนึ่งพัน ก็แสดงว่า เดือนที่แล้วเจ้าหน้าที่ไม่ได้กด สองเดือนให้ท่าน สิ้นเดือนมีนาจะต้องกดใหม่สองเดือนนะครับ เข้าใจตามนี้นะครับท่านอสมทั้งหลายถ้าท่านไม่เข้าใจท่านไปดูคลิปเก่าเรื่องปฏิทินการจ่ายเงินค่าป่วยการอสมได้อธิบายขั้นตอนการกดเงิน ตั้งแต่ระดับรากหญ้าเจ้าหน้าที่รพสตกดจนไปถึงกรมบัญชีกลางโอนให้มันจะมีขั้นมีตอนเยอะแยะนะครับ ก็ไปดูคลิปนั้นได้ท่านจะเข้าใจระบบการตกเบิกการไม่ตกเบิกอะไรแต่วันนี้ยืนยันได้สองเดือนนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ของท่าน ทำมาตั้งแต่ระดับรพสต ระดับสสอระดับสจจนไปถึงกรมบัญชีกลางนั้นถ้าได้กดให้สองเดือนได้สองเดือนแน่นอนครับ รายละเอียดตามคลิปที่เล่ามานะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ